นคนร,รถถูกรถแพงกว่าติดไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโวว,วันเนื้อใครเตรียมตัวเสมอสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก่งมาเรกเกเรเซเพลเรียนไม่จบแม่กูร้องไหด้ดากูไอลูกบัดซบไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ได้ตังวันแรก 100บาทผ่านถูกผ่านร้อนอแท้กดดันบางทีกอนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุกตาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบ,บนพราสุทาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นดังฟัน หวางให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับ อย่าหยุดยังกับสัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือกเกินกับครึ่งชีวิตที่าเาชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยกูไม่ได้ว่าคอนเฟิร์มจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรักตามหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีคอยอยู่ได้กูไม่แค่คคำคนกูไม่สนคำ่ามีคนรักต้องมีคนเปลียดน,น้องเอ๋ยธรรมดายามม่มีคนเยียบจมยามได้ดีคนอินชาพี่เจอมาเยอะน้องเอ๋ยตั้งแ ป็นไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังไห้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทขาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังไห้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟัง ทัตียังยงืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟพลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียัง จงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึมงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธท้าจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธา เป็นนัังดอย่าผิดหวังไอ้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธา